ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคนหลังสวนครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับมา ติดตามนะครับการผสมสละแล้วก็ จะ พาทุกคนนะครับมาดูการตัดแต่งกิ่ง แต่ก่อนที่จะไป สู่ขั้นตอนการผสมดอกแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งสละนะครับ ก็จะมาพูดในส่วนของการ ปลูก สักเล็กน้อยนะครับผม ก็สละอินโดนะครับก็ มีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ ชำกิ่งแขนงนะครับที่ เขาเกิดขึ้น ในต้นนะครับ สามารถตัดมาชำได้นะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างของ สละอินโดนะครับที่เรานำเมล็ดมาเพาะนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ อายุประมาณ สามถึงห้า เดือนนะครับ ซึ่งได้จากการ เอาแขนงนะครับมาชำนะครับ ก็ มีข้อดีแล้วก็ ข้อเสียแตกต่างกันอยู่นะครับ การปลูกสละอินโดนะครับ ที่เจอมาถ้า การปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็จะ พบว่า เมล็ดที่เรานำมาเพาะนะครับ อาจจะเป็นได้ทั้งต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ กิ่งแขนงที่ตัดมาจากต้นตัวเมียนะครับ ต้นนั้นก็จะเป็นต้นตัวเมียเลยนะครับผม ส่วนของการ เตรียมหลุมปลูกนะครับ ก็ที่สวนนะครับใช้ การขุดหลุม กว้างยาวนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเลยนะครับ ตามที่ พี่ๆเพื่อนๆ ถนัดเลยนะครับ เมื่อปลูกไปก็ รดน้ำใส่ปุ๋ยตามวงรอบเลยนะครับผม เมื่ออายุได้สักหนึ่งปีนะครับ เขาก็ จะเริ่ม แตกกิ่งแตก ทางออกมาเยอะนะครับ เราก็ต้อง มีการตัดแต่งกิ่งแต่งทาง อย่างสม่ำเสมอนะครับผม ก็ ที่สวนผมนะครับก็อายุได้ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็ทำ ผลผลิต ได้สม่ำเสมอ ในทุกๆปีนะครับ หลักการของการปลูกสละอินโดนะครับก็ ให้เราปลูก เป็นพืชแซมในสวนนะครับเพราะว่า สละอินโดมีลักษณะนิสัยที่ชอบ แสง รำไรนะครับ จะไม่ชอบแสงแดดจ้า จากที่เคย ปลูกมานะครับ เมื่อเราไปปลูกใน พื้นที่ที่เป็นที่โล่งไม่มีต้นไม้อื่น ปะปนในสวนนะครับ ก็จะพบว่า ใบและกิ่งของเขานะครับ มีอาการไหม้แดดนะครับผม แล้วก็การเจริญเติบโตก็ สู้ที่เราจะปลูกใน สวนที่ปะปนไปด้วยต้นไม้อื่นไม่ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะสาธิต เรื่องของการแต่งทางนะครับ ให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ทางสละอินโดนะครับก็ เราก็จะแต่งกันอยู่ ปีละครั้งนะครับหลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ พร้อมกับการใส่ปุ๋ยบำรุง การไว้ทางนะครับ เราจะไว้ทาง สัก ห้าถึงหก ทางนะครับ ในหนึ่งต้นนะครับเพราะถ้าไว้เยอะ การจัดการการดูแลในครั้งต่อไปก็จะยิ่งยากขึ้นนะครับผม ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แถวนี้ผมได้แต่งทางไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผสม ผสมติดไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดินไปต้นที่ ยังไม่ได้ตัดแต่งทางนะครับ เดี๋ยวจะตัดแต่งให้ พี่เพื่อนๆดูนะครับเป็นตัวอย่าง พอได้เห็นภาพนะครับ จริงๆแล้วที่สวนนะครับก็ปลูกไว้ จำนวน ร้อยกว่าต้นนะครับ การดูแลก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะ หนักอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ทางของเขานะครับจะ รกมากนะครับ จำเป็นนะครับที่เราจะต้อง ดูแลเรื่องทาง ของเขาเป็นประจำนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยไว้นะครับ มาทำมาตัดแต่งทางเขา จะทำให้เราเหนื่อยนะครับผม ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ ต้นที่ยังไม่ได้ตัดแต่งทางนะครับ ก็จะมี กิ่งแขนงนะครับที่ แตกออกมานะครับ ที่ผมบอกว่า แขนงตรงนี้นะครับ ถ้าเรา แซะไปนะครับใบชำนะครับก็จะ สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะครับ ก็จะเป็นต้นตัวเมียโดย ปกติเลยนะครับ แต่สำหรับ วันนี้นะครับก็ ไม่นำไปขยายพันธุ์แล้วนะครับเพราะว่าผม ปลูกจนเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ก็จะต้องแบ่งทิ้งนะครับ อุปกรณ์ที่สะดวกแล้วก็ เหมาะสมนะครับก็คือเลื่อยนะครับผม เราก็จะ แซะลงไป ที่โคนเลยนะครับ คำนึงถึงความ สวยงามด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในหนึ่งกอนะครับก็จะมี มีกอที่เขาแตกออกมานะครับ สองถึงสามกอนะครับ เราก็จะเลี้ยงเขาไว้แค่แค่นี้พอนะครับ จะไม่ไว้เยอะมากไปกว่านี้นะครับเพราะว่า ทิศทางการแตกของ จั่นสละนะครับ จะไปทับซ้อนกันนะครับจะทำให้การติดผลแล้วก็การดูแลนะครับ มันจะยากขึ้นนะครับผม ก็แนะนำให้ไว้สัก สองถึงสามต้นพอนะครับหนึ่งกอ กิ่งที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ต้องแซะออกนะครับ เพราะว่า มันจะไปเบียดกันนะครับ ก็เห็นนะครับ เริ่ม เริ่มโล่งขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องถ่าย วิดีโอไปด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าพอได้เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับการแต่งทางนะครับ ต้นนี้อายุยังน้อยอยู่นะครับ น่าจะเริ่มให้ผลผลิตในฤดูกาลนี้นะครับ ก็เริ่มมีจั่นตัวเมียแตกออกมาแล้วนะครับ การแซะทางก็ ให้แซะไประหว่างจั่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อยนะครับ ก็ทำวนไป ทุกด้านเลยนะครับ รอบทรงพุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต้นที่ผม ตัดแต่งไว้ เมื่อตอนเช้านะครับ ต้นนี้ก็ แต่งทางไปนะครับ ก็ดูว่า ทางที่ไว้นะครับ ก็ประมาณ หก เจ็ด แปด ให้ดู ความเหมาะสมเอานะครับผม ไม่ฟิกตายตัวว่าเราจะไว้กี่ทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทางที่ตัด แต่งออกไปนะครับว่า มีปริมาณเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่ตัด แต่งอย่างสม่ำเสมอนะครับ ปริมาณทางที่เราต้องตัดทิ้งนะครับ จะเยอะมากนะครับ ก็เป็นหนึ่งในภารกิจ ที่เราต้องใช้เวลานะครับ ในการทำสวนสละนะครับ แล้วก็เหนื่อยนะครับผม ในส่วนของการตัดแต่งทาง ก็ ไว้แค่นี้นะครับ พอที่จะได้ พี่เพื่อนๆได้พอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูการ ผสมสละนะครับ จากคลิปวิดีโอก่อนนะครับที่ แนะนำไปนะครับว่า เราต้องมีต้นสละตัวผู้กับ ตัวเมียนะครับ ปลูกไว้ในสวน เพราะว่าถ้าไม่มีต้นตัวผู้นะครับ เราก็ สละ สละต้นตัวเมียก็จะไม่ติด ไม่ติดลูกนะครับผม วันนี้ก็ สละตัวผู้นะครับ บานพอดีเลยนะครับ สละตัวผู้นะครับ เมื่อ เขาบานแล้วนะครับ ก็จะมี ละอองนะครับ สีเหลืองนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราเด็ดเลยนะครับผม เด็ดเฉพาะ ดอกตัวผู้นะครับที่ มีอับละอองออกมาแล้วนะครับ แข็งนะครับผม เราก็นำดอกสละตัวผู้นะครับ ที่มี อับละอองสีเหลืองนะครับ ไปผสมกับ ดอกตัวเมียนะครับ ที่ผมได้ลอก ลอกกาบ ที่เขาหุ้ม ครับผมนี่ก็เป็น ดอกสละตัวเมียนะครับ ที่ได้ลอกกาบออกไปนะครับ พร้อมที่จะ นำเกสรตัวผู้นะครับ มาผสมนะครับ ก็เคาะเลยนะครับ เคาะลงไป หรือว่าถูก็ได้นะครับ ให้รอบๆของดอกนะครับ หนึ่งเกสรตัวผู้นะครับ ก็สามารถผสมได้ สามถึงสี่ ช่อนะครับ สมมติว่าเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคก็คือ จะนำ ดอกตัวผู้นะครับ เสียบไว้กับ หนามที่ต้นเลยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดดอกนะครับ ก็ เป็นดอกที่ผสม ติดไปแล้วนะครับ บางช่อก็อาจจะติด ไม่เต็มนะครับ ด้วย ที่ว่าดอกตัวผู้นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ ก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า ทลายนะครับ นี่ก็เป็นดอกตัวเมียที่ ยังไม่พร้อมที่จะผสมนะครับ เขาก็จะ ยังไม่เป็นสีแดงนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่ บอกไปนะครับว่า ทำไมเราต้องตัดทางเขาออกนะครับ ลักษณะการ ติดของ ของทลายนะครับ ก็จะ แตกออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว ถ้าเขามีน้ำหนักเยอะนะครับ เราก็สามารถ โยงกับ ทางด้านบนนะครับ เพื่อไม่ คอทลายเขาหักนะครับ ก็สำหรับ การดูแลหลังจาก ติดดอกนะครับ ก็ ดูแลเป็น ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าเคมีก็ได้นะครับ ในการบำรุงลูก ก็คลิปนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ สนใจที่อยากจะปลูกสละอินโดนะครับ แซมในสวน